เหรอ
ครับหน้านี่พี่เกียรตินะครับ อ่าดูครับ
ถ่ายจมูกนะถ่ายรูจมูกนะ
นี่ฮะนี่ครับกับ
โอ้โห
กับวิทยุ เอฟ เก้า Module DM แปด นะครับ
อ่าเกลียดเรา
นี่ครับไม่ธรรมดานะครับฝีมือการบิน
เอานั่งตรงนู้น
นะครับบินเหนืองัวด้วยฮะ
ที่มาตรงนี้เหรอ
เนี่ยตั้งใจมาไง
อืม
ว้าว
มาเขาบอกเดี๋ยวมาหาบังนะ
อ่า
เขาบอกเกียรติบอกบังมาแล้วเดี๋ยวมาดู
มองไม่เห็นนะ
มาก็ไม่บอกว่าบอกกับน้องชายว่าเฮ้ยเดี๋ยวจอดหาพวกหน่อยดิวะ
น้องชายไปรับเหรอ
เรา น้องชายไปรับ
พ่อกลับเลยใช่ไหม
อ่า
พ่อยังอยู่นี่อ่ะผมเอามาพักนี่ก่อน้เดี๋ยว
มาแล ว
น้องๆคงมากัน
มาแล้วโน้ตอินเข้ามาเลยครับ เอ๊ะ
โอ้โหหนึ่งเทียบ
รู้สึก เห็นอะไรแวบๆอยู่ที่คานูปี้ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอา
อะไรครับ <laughs> สะท้อนแสงซะด้วย <laughs> โหแหลมเลยครับลำนี้ มีเพื่อนสมาชิกต่างประเทศนะมาขอซื้อลำนี้แปดแสนนะเราไม่ขายนะครับ
ไม่ครับแล้วจะขาย
เราขายแค่สองร้อย
สองร้อย ผมผมให้ห้าร้อยเลยพี่
โอ้ยแบตหมดแล้ว
เกียรติเกียรติ ลองเอากล้องผูกเนี่ย
แบตหมด
แบตหมด
อ่าหมดแล้วครับตอนนี้ landing ฮะ
โอ้ไม่ได้มาเล่นนานเลยเนี่ยลงไม่เป็นเลย
โอ้โห นี่ขนาดลงไม่เป็นนะครับพี่น้อง
โอ้ ไม่ตรงกลางเลย
ขอบคุณมากนะครับ